มาทดสอบงานซ่อมกันอีกเครื่องนะครับ เครื่องนี้ของคุณณัฐพงศ์ครับ จังหวัดกทม เครื่องนี้ก็เสียในภาค DC to DC DC to AC ครับ เปลี่ยน IGBT ยกชุดเลยครับ ใช้ IGBT อยู่ที่ 9 ตัวครับ แล้วก็มี MOSFET อีก 16 ตัว เสียเยอะมากเครื่องนี้ยกชุดทั้งแถบเลยนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับ มีไฟจ่ายออก แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 55.8 ครับ เมื่อกี้ก็ทดสอบไปเครื่องหนึ่ง ตอนนี้ก็มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบเป็น NMC ขนาด 250 แอมป์ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ power นะครับ มีไฟจ่ายออก 230 ครับ เปิดดูอาการสักพักนะครับ ก็ไม่เจอปัญหาใดๆ เดี๋ยวสักพักก็จะมาทดสอบระบบต่างๆนะครับ ตามมาตรฐานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ถ้ามีไฟ AC in เข้าเครื่อง เครื่องต้องติดนะครับ แต่จะไม่มีการชาร์จใดๆนะครับ เพราะว่าเมนูที่ 16 เราตั้งเป็น OSO นะครับ ก็คือให้โซล่าเซลล์ชาร์จอย่างเดียว นี่นะครับ มันก็จะไม่มีการทำงานใดๆครับ มันจะค้างอยู่แบบนี้นะครับ ก็เป็นการทดสอบ switching ในด้าน AC ครับ ไม่ได้มีปัญหาใดๆครับ ปิดไฟในด้าน AC input นะครับ ต่อไปผมจะใช้ switching แทนแผงโซล่าเซลล์นะครับ ใช้เข้ามาที่ 220 โวลต์ DC ครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 10 แอมป์นะครับ ก็พอให้รู้ว่าระบบ charger ใช้งานได้ครับ ถ้าตั้งสูงกว่านี้ switching ผมอาจมีปัญหาครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้เต็มที่ 120 แอมป์ครับ ตั้งที่ 10 แอมป์ครับ ก็จะมีบวกลบอยู่ครับ นะมันจะพยายามชาร์จไม่ให้เกิน 10 ครับ เอาละ switching ในด้านแผงโซลาร์เซลล์ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวรอหน้าจอดับก่อนนะครับ ไฟมันจะค้างที่ตัว capacitor ภายในเครื่อง ดับไปแล้วนะครับ เมื่อมีแบตเตอรี่รออยู่แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ power เครื่องต้องทำงานครับ มีไฟจ่ายออกครับที่ 230 โวลต์ นี่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโหลดกันนะครับ เสียหลายตัวเลยนะครับก็เปลี่ยน MOSFET นะครับ 4115 เบอร์เดิมนะครับแล้วก็มี IGBT 80 แอมป์ครับในภาคอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ภาค MPPT อยู่ที่ 60 แอมป์ 65 โวลต์นะครับ650 โวลต์ครับ ทดสอบโหลดที่ 1,900 ครับ โหลดที่ 35% ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 41 แอมป์ ครับเพิ่มไปอีกนะครับ เป็น 3,800 ครับจะกินกระแสแบตเตอรี่อีกเท่าตัวครับ โหลดที่ 70% แล้วนะครับ ที่ 3,800 ครับ โหลดเข้าไปนะครับ เป็น 4,300 ครับ เพิ่มเข้าไปอีกครับ อ้าวลองดู พัดลมเร่งแล้วนะครับ อยู่ที่ 5,000 ถ้วนเลยครับ กระแสแบตเตอรี่ 102 แอมป์ โหลด 91% ครับ เดี๋ยวผมเริ่มทดสอบ สัก 5 นาทีนะครับ5,000 ผ่านไป 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ overload กันครับ อันนี้โหลดอยู่ที่ 4,900 จะเพิ่มเข้าไปเลย เตือนแล้วนะครับ 6,950 วัตต์ 07 คือ overload ครับ พอโหลดเกินก็จะตัดแบบนี้ ปิดโหลดนะครับ ปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องอีกทีมาดูกันนะครับว่าพังไปหรือยัง นี่ครับ มีไฟออกปกติครับ เอาละเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ถือว่าผ่านครับเครื่องนี้ สวัสดีครับ